สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel แฟรี่ซิสต้า สถานีหัวใจนะคะ วันนี้ซิสก็มาทำ Random ให้นะคะ เป็นการอ่านไพ่ทำนายความรักให้กับเพื่อนๆ คนที่มาดูคลิปคลิปนี้นะคะ แล้วก็ดูมาเช็คอีกทีว่าพลังงานของคุณเนี่ย มันตรงกับคลิปคลิปนี้ในวันนี้ไหมนะคะ วันนี้อาจจะไม่ตรงอาจจะเป็นคำตอบของคุณในวันหน้าก็ได้นะคะ ไปดูกันค่ะว่าวันนี้ไพ่อยากจะพูดกับใครในหัวข้อที่ว่าเขาคนนั้นอยากจะสื่อสารอะไรกับเรา อยากจะบอกอะไรกับเรานะคะ โอเค ลุยกันเลยจะใช้ไพ่สามสำรับสีม่วงๆนี้เปิดให้ ไพ่อยากจะพูดกับใครนะคะ ขอเช็คพลังงานเพื่อนเพื่อน ที่มาเจอคลิปคลิปนี้นะคะว่าคำตอบตรงนี้เป็นของใครเป็นของคุณไหม โอ้โห โอเค ใครที่เข้ามาดูตอนนี้นะคะ มีสถานะโสดนะ โสดหรือกำลังอยู่คนเดียวหรือแบบว่าปลีกวิเวกออกมาหรือว่า independent มากในความสัมพันธ์นะคะ เป็นตัวของตัวเองมีความชัดเจนในตัวเอง ว่าตัวเองต้องการอะไรตัวเองปรารถนาอะไรในชีวิตนะคะ พลังงานของเพื่อนๆนี่เข้มแข็งแข็งแรงดีมากนะ มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองเป็น มีหน้าที่การงานดี มีฐานะดีนะคะ มีสิ่งที่พึงพอใจในชีวิตอยู่รอบๆตัวนะคะ มีเพื่อนรายล้อมมี อ่าทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้วอะนะ คุณเป็นคนที่ตอนนี้รู้แล้วว่าตัวเองต้องการอะไรชัดเจนกับตัวเองอย่างมากมาย หรือกำลังมีเป้าหมายมีแผนการอะไรบางอย่างในชีวิต ที่จะเดินหน้าต่อไปอย่าง ชัดเจนนะ คุณไม่ได้อยู่ในโหมดของคนซึมเศร้าหงอยเหงาหรือสับสนนะ คุณเป็นคนที่อยู่ในพลังงานของคนที่มั่นใจแฮปปี้พึงพอใจกับชีวิตแล้วรู้ว่าเราจะต้องทำอะไรต่อไปต้องการอะไรสำหรับชีวิตของตัวเอง ประมาณนี้ค่ะ และน่าจะเป็นของคนโสดด้วยนะไพ่เก้าเหรียญออกมา ทีนี้ไปดูกันค่ะว่าเรื่องราวของความรักนะ ไพ่อยากจะพูดอะไรกับเรา เขาคนนั้นอยากจะบอกอะไรกับเรานะคะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรกับเราในเรื่องของความรัก ดูสิไพ่จะเล่าเรื่องว่าอย่างไร โอ้โห ใบแรกออกมา Lovers นะคะ เออ ไปต่อสวยๆเลยนะคะ Lovers ออกมา ไพ่อยากจะบอกอะไรกับเรา ซิสมีความรู้สึกว่าตอนนี้นะ คุณอาจจะมีคนที่อยู่ในใจ มีคนรัก หรือมีใครกำลังรักคุณอยู่ แล้วก็เฝ้าดูแล take care หรือจับตามองคุณอยู่นะ เหมือนกับว่าถ้าเกิดคบกันก็เป็นการคบกันในลักษณะที่แบบมีที่ว่างให้กับอีกฝ่าย เหมือนกับว่าคุณต้องการจะทำอะไรในชีวิต ฉันต้องการจะทำอะไรในชีวิต ฉันมีเป้าหมายอะไรในชีวิต ให้ไปทำตรงนั้นกันก่อนนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์เป็นในลักษณะ ดูแล take care กันไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าคุณมีคนในชีวิตนะ แต่ถ้าคุณยังไม่มีใครในใจนะ ซิสมีความรู้สึกว่ามีคนแอบรักคุณอยู่ หรือคุณอาจจะเจอเนื้อคู่ของคุณแล้วนะคะ แต่ว่า เขาอาจจะยังอยู่ในจุดที่แบบรอรอดูดูคุยคุยในลักษณะแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณคุยอยู่ด้วยทุกวี่ทุกวันนะคะ แน่แล้วน่าจะเป็นคนที่อยู่ในชีวิตคุณโดยที่เขาแสดงความห่วงหาอาทรให้ความห่วงใยให้ความพิเศษให้ความสนิทสนมกับเรา แต่เขาไม่ได้บอกว่าเขาชอบเราแบบไหนนะ อาจจะ take care เราเหมือนคนรู้จักคนที่เขาเอ็นดู คนที่เป็นเพื่อนสนิทนะคะ เนี่ยสองดาบมันออกมาให้รู้ว่าไม่เคลียร์นะคะในความสัมพันธ์ อาจจะเป็นเพื่อนมาเงียบๆแต่จริงๆแอบแคร์แอบรักคุณอยู่นะคะ เห็นถึงหนึ่งไม้แล้วก็เก้าไม้ซิสมีความรู้สึกว่าเขาสนใจในตัวคุณคุณมีดีอะไรบางอย่างที่ดึงดูดใจเขาเข้ามาในชีวิตนะ แล้วก็มีความสัมพันธ์ในลักษณะที่ไปกันเรื่อยๆไปกันเรื่อยๆแต่ยังไม่ชัดเจนนะคะ ถ้าคุณเป็นโสดก็เพราะว่าต่างฝ่ายต่างอาจจะยังมุ่งมั่นในเรื่องบางเรื่องของตัวเองอยู่ และเขาคนนั้นอาจจะยังไม่กล้าพอนะคะ ที่จะ บอกรักคุณก็ได้นะ สามไม้เขาคิดอยู่เขาวางแผนอยู่เขามองดูอนาคตอยู่เขารอจังหวะดีๆอยู่ รอจังหวะดีๆที่จะบอกรักอยากจะเข้ามาหาหรืออยากจะใช้เวลาด้วยกันกับคุณแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ ในขณะเดียวกันเขามองเห็นอนาคตมีคุณอยู่ด้วยนะคะ มีอีกหลายอย่างที่ทำให้แบบว่าความสัมพันธ์นี้ต้องแบบ ไปเรื่อยๆมีความสุขมีความสนใจในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างไปพร้อมๆกันเหมือนต่างฝ่ายต่างเปิดช่องว่างให้ ให้แต่ละคนได้ตามหาฝันได้เติมเต็มในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะไม่ได้มุ่งมั่นอยู่แต่กับเรื่องของความรักความสัมพันธ์แต่อย่างเดียวอาจจะมีเรื่องของการเรียนการศึกษาต่อการ สร้างฐานะหรือการดูแล take care ครอบครัวนะคะก่อนนะมีหลายอย่างไปพร้อมๆกันไม่ใช่ความรักโดดเด่นอย่างเดียวนะคะตรงนี้นะ แต่ถ้าถามว่าในใจของเขาคนนั้นเนี่ยที่รักรักคุณอยู่เนี่ยนะที่ห่วงห่วงคุณอยู่เนี่ย เขามีคุณอยู่ในอนาคตด้วยนะ แอบเก็บไว้เงียบๆคนเดียวแอบคิดเงียบๆคนเดียววางแผนเงียบๆคนเดียวไม่ให้คุณรู้นะและคุณอาจจะรู้สึกรำคาญรำคาญนะคะว่าทำไมไม่ชัดเจนสักทีหรือทำไมไม่ยอมพูดหรือทำอะไรให้มันชัดเจนสักทีเขารักคุณแน่แล้วแต่ไม่ยอมบอก ตอนนี้อาจจะอยู่ไกลกันมีสิทธิ์นะคะ มีสิทธิ์ว่าระยะทางเป็นอุปสรรคนะหรือไม่ก็ ความแตกต่างของคุณกับเขาหรือความที่ยังแบบเวลามันยังไม่บรรจบนะคะทำให้คุณกับเขาเนี่ยยังไม่ได้ มีโอกาสได้คุยกันหรือสร้างความสัมพันธ์กันได้นะซิสมีความรู้สึกว่าระยะทางหรือสถานที่เป็นอุปสรรคนะคะ ก็เลยขออยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆคุยไปเรื่อยๆก่อนแอบรักแอบชอบไปเรื่อยๆก่อน take care ดูแลเธอไปเรื่อยๆก่อนเป็นภาวะที่ไม่อยากให้ใครรู้แม้กระทั่งตัวคุณเองก็อาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าคุณเป็นนางฟ้าในหัวใจหรือเป็นเจ้าชายในหัวใจของเขานะคะ อดทนไว้ก่อนนะไพ่บอกให้อดทนไว้ก่อนสม่ำเสมอกับความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆนะคะถ้าคุณมาถามถึงใครในใจอยู่ตอนนี้ อืมยิ่งรักยิ่งผูกพันยิ่งอาจจะเป็นคนที่เป็นคู่ชีวิตของเราก็ได้นะคะแต่ต้องใช้เวลามันไม่ปุ๊บปั๊บรับโชคนะคะ แต่มันจะเป็นลักษณะการต่อสู้การฟันฝ่าการพิสูจน์ใจด้วยระยะทางด้วยระยะเวลานะคะที่นานนานๆนะคะ แล้วคุณจะได้เห็นความ ความชัดเจนนะว่าเฮ้ยคนนี้ดีจริงคนนี้รักเราจริงคนนี้เหมาะกับเราจริงๆจะพิสูจน์ใจพิสูจน์ความรักของคุณทั้งสองคนด้วยกาลเวลานะคะ แล้วมีโอกาสที่จะได้ตัดสินใจ ลงเอยกันแบบแต่งงแต่งงานมีหลักฐานชัดเจนนะคะจดทะเบียนสมรสเรียบร้อยอะไรอย่างงี้ Queen of Wands ให้มั่นใจนะคะว่าคุณสวยคุณโดดเด่นคุณเก่งคุณเท่คุณหล่อคุณมีดีนะคะและคุณก็มีแรงดึงดูดดีๆให้กับเรื่องราวของความรักแม้กระทั่งคนที่กำลัง คุณกำลังถามถึงอยู่นะคะ คุณอยู่ในใจเขานะคะ คุณอยู่ในใจเขาคุณทำให้เขารู้สึกปลื้มปริ่มนะปลื้มปริ่มมีความสบายอกสบายใจได้เห็นหน้าได้คุยด้วยได้อยู่ใกล้ชิดนะคะ เป็นภาวะความรู้สึกที่มันแบบดีๆแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเรื่อยๆขึ้นทุกๆวันนะโอ้ ถ้าคุณรอคอยความรักจากเขาอ่ะก็ไม่ต้อง ไม่ต้องหวั่นใจนะคะเขามีความรักให้คุณแน่แล้วเพียงแต่อาจจะยังไม่ถึงจังหวะเวลาที่เขาจะ ให้คำมั่นสัญญาหรือเปิดเผยอะไรอย่างชัดเจนนะเขาเป็นห่วงคุณค่ะเขาชอบคุณค่ะเขารักคุณค่ะเขาสนใจคุณค่ะชัดเจนมากนะคะ ซิสมีความรู้สึกว่าเขาอยากกลับมาหาคุณหรือเขาอยากใช้เวลากับคุณเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะ อยากเป็นคนที่ชนะใจคุณแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดหรือชนะใจครอบครัวของคุณชนะใจเพื่อนฝูงของคุณนะคะหรือเรื่องของ finance เรื่องของสถานะทางสังคมนะคะเขาอยากทำให้คุณมั่นใจว่าเขาก็มีดีพอที่จะชนะคนอื่นๆแล้วก็ดูแลเทคแคร์คุณได้นะคะ ไม่ได้เป็นอยู่แบบนี้ เขาต้องการเริ่มต้นใหม่เขาต้องการให้อะไรบางอย่างที่มันคาราคาซังอยู่หรือที่เขายังทำไม่เสร็จเนี่ยมันจบลงด้วยบริบูรณ์นะคะ แล้วจะสู้แล้วจะลุยเข้ามาหาคุณอย่างชัดเจนโอ้ตอนนี้ซิสมีความรู้สึกว่าคุณได้คุยกับคนคนนั้นแล้วนะ คุยกันเรื่อยๆมีความสุขแฮปปี้มีรอยยิ้มให้แก่กันและกันมีความผาสุกในจิตใจความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้เหมือนเพื่อนกันเหมือนคนที่คุยกันเรื่อยๆเหมือนคนที่นำความสุขนำความสดใสนำกำลังใจมาให้กันและกันนะคะแบบแนวว่าอ่ะเธอสู้ๆนะพรุ่งนี้ทำให้ดีที่สุดนะไม่ว่าผลจะเป็นยังไงก็ตามคุณอาจจะได้ยินคำคำนั้นจากชีวิตของเขาจากปากของเขานะคะคนที่กำลังอยู่ในชีวิตของคุณตอนนี้หรือคนที่คุณกำลังถามถึงนะซิสมีความรู้สึกว่าคนคนนี้คุณรู้จักแล้วนะเพื่อนที่มาดูวันนี้คุณอาจจะเป็นโสดก็จริงแต่ว่าคนคนนี้อยู่ในชีวิตคุณแล้วคุณได้พบได้เจอเป็นเพื่อนเป็นคนสนิทเป็นคนใกล้ตัวของคุณนะคะอาจจะไม่ได้ใกล้ด้วยระยะทางแต่ว่าเขาก็อยู่ในวงล้อมชีวิตคุณและคุณรู้จักหน้าค่าตาเขาชื่อเขาได้คุยกันเหมือนคนสนิทนะซิเซนแบบนั้นนะ โอเคแต่ถ้าคนเป็นคนที่แบบอยู่ไกลๆไปเลยคุณไม่รู้จักเลยเนี่ยไม่น่าจะใช่คำตอบของคุณหรือว่าคลิปของคุณในวันนี้นะคะมาเล่นวันใหม่ค่ะก็อาจจะเป็นพลังงานของคุณนะวันนี้ไพ่อยากพูดกับเพื่อนกลุ่มนี้ อ่ะไปดูก่อนว่าเขาอะอยากจะบอกอะไรเรา อุ้ยอ่ะมีคนที่อยู่ใกล้กันแล้วก็มีความรู้สึกที่เหมือนกับน้อยใจนะ คุณไม่เอาใจใส่เขาซะเลยอะไรอย่างนี้นะ หรือเหมือนเหมือนคุณมองข้ามเขาไปนะ เนี่ยออกแนวน้อยใจนะคะคนนี้อาจจะเป็นเพื่อนอยู่ในหลืบ <laughs> ซอกหลืบ ในตรงไหนของคุณ คุณเก็บเข้าไว้ในฉลอมแล้วไม่งัดออกมาเลยมั้งคะขอบคุณที่ทำให้ฝันของฉันเป็นจริง เขาอยากบอกอะไรกับคุณ รู้ไหมใจเราตรงกัน เชื่อว่าทุกอย่างจะลงเอยอย่างดี อยากหยุดเวลาไว้ตรงนี้ให้เราได้รักกัน ไม่อยากให้คาดหวังมากเกินไป คุยกับฉันบอกฉันในสิ่งที่เธอต้องการ ฉันทั้งรักทั้งเกลียดเธอ ฉันไม่เคยลืมวันนั้น วันที่คุณทำอะไรดีๆให้กับเขานะ อยากให้เธอบอกว่ายังรักกันเหมือนเคย มีเคสแฟนเก่าด้วย เราอาจไม่ได้เกิดมาเพื่อคู่กัน มีความน้อยใจ มีคนที่จากไปนี่แหละ หรือคนที่คุณกำลังรู้สึกว่าคาราคาซังไม่ชัดเจนนะ อ่ะ ซิสเปิดให้อีกสามไพ่ จิตใจฉันต้องการสัมผัสอันอบอุ่นของเธอ ฉันรู้สึกผิดและเสียใจจริงๆ ข้อความในใจของเขานะคะ ฉันคิดถึงอ้อมกอดอันอบอุ่นของเธอ นี่คือใบไหนใช่ใบไหนชึกในหัวใจคุณก็น่าจะเป็นใบสำหรับคุณนะคะ ทีนี้มาดูใบสรุปสำหรับวันนี้นะ ถ้าอยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆกลุ่มนี้ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของแฟรี่นะคะ นางฟ้าทูตสวรรค์ตัวน้อยๆ Be open to loving yourself for you are worthy of that love รักตัวเองก่อนนะคะ คุณคู่ควรที่จะได้รับความรักดีๆ และก่อนที่จะได้รับความรักจากใครหรือเรียกร้องหาความรักจากใครนะคะ ให้คุณให้ความรักกับตัวเองให้เต็มอิ่มก่อน และให้มั่นใจว่าคุณมีค่าคู่ควรที่จะได้รับความรักนั้นนะคะ ไพ่ใบนี้ออกมาซิสมีความรู้สึกว่าไพ่อยากจะพูดกับเพื่อนบางคนนะ เป็นเป็นพิเศษว่า ถ้าตอนนี้คุณกำลังรู้สึกโทษตัวเองอยู่กับเรื่องอะไรบางอย่าง หรือกำลัง น้อยเนื้อต่ำใจ หรือกำลังรู้สึกผิดอะไรบางอย่างกับสิ่งที่ตัวเองเป็นนะคะ ขอบอกว่ามันไม่จริงเลย ให้อภัยตัวเองและยกโทษให้ตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็เรียนรู้ที่จะรักตัวเองในรูปแบบที่เราเป็นนี่แหละ เราอาจจะไม่ได้ perfect เราอาจจะมีจุดอ่อนอะไรบางอย่างในชีวิตนะคะ แต่ก็ให้ยอมรับมัน แล้วก็รักอย่างที่เราเป็นแบบที่ทุกคนไม่ perfect นะ ทุกคนมีตำหนิ มีข้อบกพร่อง มีจุดอ่อนบ้าง แต่ก็ให้ยกโทษตัวเองให้ได้นะคะ แล้วก็โอบล้อมเอาความรักให้ให้ตัวเอง ในจุดที่ฉันก็ไม่ได้สวยงามเสมอ ในจุดที่ฉันก็ไม่ได้ดีพร้อมนะคะ เป็นการเมตตาให้กับตัวเองด้วยนะ และคุณก็จะรู้ได้รู้ว่าจริงๆอ่ะ ความรักมันก็คืออย่างนี้แหละ รักในสิ่งที่ไม่ perfect นะ รักในสิ่งที่ไม่น่ารัก เริ่มต้นจากหัดรักตัวเองให้ได้ก่อนนะคะที่รัก โอเคซิสไปแล้วนะคะ ฝากไว้ตรงนี้อย่าลืม subscribe เชียร์เพื่อนๆให้กับซิสด้วย พาเพื่อนๆมาเล่น channel นี้เยอะๆนะคะ วันนี้ซิสไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย